ตอนสำคัญมาแล้วค่ะ คำถามก็คือเราจะใช้ Fountain of Life อย่างไรเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ คุณเรเน่บอกว่าเราจะหยดเข้าไปในปาก แล้วก็อมไว้ใต้ลิ้นนะคะ 5 วินาทีก่อนที่จะกลืน ในระหว่าง 5 วินาทีนี้เราจะกลั้วไปทั่วปาก ลองนึกดูนะคะว่าใช้ลิ้นเนี่ยดุน ไปที่ฟันทุกๆซี่แล้วก็เหงือกทั้งในและนอกนะคะ รอบในรอบนอกจนครบ แล้วก็ถ้าเจ็บคอก็ให้แบบว่าก่อนที่จะกลืนให้อมไว้ที่คอลึกๆ แล้วก็กลั้วเหมือนเรากลั้วคอใช่ไหมคะ คราวนี้เนี่ย วิธีทำอย่างเนี้ยจะช่วยให้โรคในปากอย่างเช่น ถ้าเกิดฟันเราคลอนหรือว่าเรามีแผลที่เหงือกหรือว่าเหงือกบวมอะไรเงี้ยช่วยได้ อันนี้ทันทีเลยนะคะ ปริมาณเท่าไหร่คะ ปริมาณต่อวันเราพูดไปแล้วตอนแรกว่าเช้า 4 หยด เย็น 4 หยด ก็จะเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายที่ต้องการ lignans ในแต่ละ 1 วันใช่ไหมคะ แต่ว่าแนะนำค่ะว่าให้ใช้ 10 หยดตอนเช้า 10 หยดก่อนนอนนะคะ คราวนี้ถ้าท่านป่วยจำได้ไหมคะ ถ้ามีอาการไม่สบายเจ็บปวดไม่สบายที่ใดก็ตาม ให้ใช้ 15 หยดเช้า 15 หยดก่อนนอน เนื่องจากว่าไอ้ตัวเร่งเนี่ยมันจะต้องไป ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายนะคะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมจึงต้องใช้ปริมาณเยอะ เมื่อระยะหนึ่งผ่านไปแล้วค่อยลดจำนวนลงมาอยู่ใน ช่วงปกติ 10 หยด 10 หยดนะคะ คราวนี้มีคำถามว่าถ้าเกิดทานอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่ารสชาติหรือว่าอาจจะไม่คุ้นลิ้นก็ได้ ใช้อย่างไร วิธีที่2ค่ะ ผสมลงไปในเครื่องดื่มอื่นๆได้ ไม่ผิดกติกานะคะ หรือผสมน้ำให้ในปริมาณเท่ากันได้ ข้อ 3 ถ้าเกิดที่เราพูดว่ามัน anti inflammation ใช่ไหมคะ มันลดบวมลดอักเสบ ก็คือว่าถ้าเกิดร่างกายเรามีแผลหรือบวมอยู่ในบริเวณนั้น เช่นเข่าหรือศอกหรือข้อมือหยดตรงไปบริเวณนั้นเลย แล้วก็คลึงนวด เช่นที่เขาบอกว่าเป็นเกาต์แล้วนิ้วบวมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมี 3 วิธีใหญ่ๆนะคะ ก็คือรับประทาน โดยตรงเลย แล้วก็รับประทานกับอย่างอื่นน้ำหรือว่าเครื่องดื่มชนิดอื่น หรือหยดใส่ร่างกายในบริเวณที่ปวดบวม ค่ะ นี่แหละคือสิ่งที่คุณเรเน่พูดมาวันนั้น คราวนี้เนี่ยในส่วนที่เป็นคำถาม จำได้ว่าเรามีคำถามบ้างเล็กน้อย เช่นคำถามที่ว่า ใครใช้ได้บ้าง ทุกคนใช้ได้หมด เนื่องจากว่าสาร FOL เนี่ยไม่มีอะไรที่เป็น chemical ไม่มีอะไรที่เป็นเคมีเลย
คือ กูกำลังคิดว่า ที่มึงคุยกับม้า
ทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดนะคะเป็นวีแกนด้วยเป็นธรรมชาติก็คือมี
เรื่องสวัสดิการที่อยากเรียน กูก็เลยตอบมาเทียบกับตัวเองว่า เราแอดมิชชั่นเสียนะ
สารที่สกัดมาจาก
จะเลือกคณะอะไรบ้าง
ต้นสน เพราะฉะนั้นเป็นพืชใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำเพราะฉะนั้นสองส่วนเนี่ยแล้วมี
มึงไม่ได้จะเลือกนิเทศเดาอะ
lignans lignans เนี่ยคือสารที่สกัดมาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
สองลำดับแรกก็คงนิเทศอะ
เพราะฉะนั้นทุกคนใช้ได้
อันดับสามถึงคงบริหารอะ
ไม่มี ผลข้างเคียงนะคะใช้ได้มากเท่าที่จะใช้นะคะโอเค
เผื่อกลับไปทำรีสอร์ทที่บ้าน มึงอยากทำรีสอร์ทด้วยเหรอ
แล้วข้อถามข้อ 2 มีอีกคนอีกท่านหนึ่งถามว่า
กูรู้มึงอยากเรียนที่ไหน MIT
บริเวณที่เราแบบอย่างเช่นเป็นกลากเป็นเกลื้อนใช่ไหมเป็นโรคผิวหนังเนี่ย
แต่พอพ่อกูพูดว่า เรียนแล้วจะไปรอดใช่ไหม
ถูบริเวณนั้นเลยได้ไหม ได้ค่ะคำตอบนะคะ
กูกลัวว่ะ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือว่าเมื่อเรารับประทานแล้วเนี่ยอายุ
แต่ถ้ามึงเลือกในสิ่งที่มึงชอบอะ
จะทำให้เราสวยขึ้น <laughs> จะทำให้เราหน้าเด็กลง
แล้วมึงสู้ แล้วมึงทำมันได้ดีอะ
เพราะว่าก็เหมือนทั่วๆไปที่บอกว่า
ทั้งเงินแล้วก็ความมั่นคงอะ
เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เพราะร่างกายเราได้รับการแบบว่าฟื้นฟูดีท็อกซ์แล้วเนี่ย
มันก็จะตามมาเองเว้ย มึงมันเก่งเลือกได้ไง
พอดีท็อกซ์ขจัดสารพิษออกไปแล้วก็ฟื้นฟู
ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้แบบมึงนะเว้ย
รออยู่ค่ะ อยากจะดูอยู่ว่าอยากจะเด็กบ้างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนี่หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ